สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม วันนี้ก็พา มาลงโขงแล้วครับผม ว่าได้มาหลายมือละ ครับมาเบิ่งหมายหม่องที่เคยนั่งครับหกหกเดี๋ยวนี้แปลนเบิดครับผม นี่ครับแปลนแล้วครับผม กับมีคนมาลง น่าจะมีคนมาลงหลายคนแล้วครับผม แปลนละ กาเมื่อนี้ก็มาตีปลาย้อนคือเก่าครับผม ครับหมายกะ ปลาหกครับ แต่ว่า กะเสาหกละแปลนแล้วครับผม มีเซียนเบ็ดมาลง ครับนี่ครับ ทางลง เห็นไหมครับเนาะ ต้นไม้ครับผม ปลาใหญ่ขึ้นพี่น้อง ปลาใหญ่ขึ้นครับผม ปลายังบุ น่าจะเป็นปลาตองกายครับผมเป็นปอดน้ำ ครับตีลงไปแล้วครับเบ็ดสามคันมานี่ ขึ้น โอ้ปลาตองไก่ครับผมขึ้นสองเทือละ ครับตีลงไปแล้วครับสามคัน ก็มารอลุ้นกันว่า จะได้ปลาบ่เพราะว่ามื่อนี้ก็มาสวยแน่ครับผม ออกมาสวยแน่กับมีเวลาบ่ายโมงกว่าคือเก่าครับผม เอาค่อยติดตามครับผมว่าจะมีตัวบ่ ครับ ครับคันกลางขยับแล้วครับผมเห็นนะครับเนาะ เห็นไหมครับผมคันกลางขยับครับผม อ่ะไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวบ่ ครับผม นี่ครับผม มาแล้วครับผม ตัวแรกครับผม ตัวงามครับเห็นเนาะ เห็นนะครับเนาะตัวแรกครับผม อ่ะ ตามกันต่อครับผม ตัวแรกครับมันมา ตามกันต่อครับ เดี๋ยวขอปลดปากก่อนนะครับเด้อ ตีต่อครับผม ตีเรียบร้อยแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับว่าจะมีอีกบ่ ครับขังแล้วครับปลาปลาเขาขังแล้ว นะครับ คันนี้มีดินครับผม ไปเบิ่งกันครับผม มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว ใส่งามๆครับผม ใส่งามๆ อ่ะ ใส่สวยเห็นนะครับเนาะ ครับขอปลดป่าก่อนครับผม ครับตีเรียบร้อยแล้วครับผม เห็นนะครับเรือดูดทรายครับผมฟังตรงข้าม ครับ อันนี้เป็นเกาะกลางน้ำครับผมเกาะกลางน้ำเป็นของ ไทยบ่หรือของฝั่งนั้นผมก็บ่รู้จัก ครับนี่ไม้เขา นี่ก็มาไม้นี่กับมองนี่ก็เป็นครั้งที่สามครับผมแต่ว่าก็โดนก็หลายมืออยู่ครับผม ได้มาลงใหม่ อ่ะ คอยติดตามกันครับ ว่าจะได้หน่อยได้หลาย ครับผม ครับคันแรกมีดินครับผม คันแรกมีดิน ไปเป็นรุ่นกัน มีเห็นดิ้นดิ้นครับผม ตะกัวเม็ดใหญ่ครับผมมันดิ้นโมแหง เม็ดใหญ่ไปเบิ่งกันครับผม เบิ่งกัน มาแล้วครับผมมาแล้ว มีตัวครับมีตัว โอ้ พี่น้องเอ้ย มีตัวครับผมแต่ว่าบ่แม่นปลาย้อนนะครับเด้อ เห็นบ่ครับนี่ ครับผม ปลาขาวครับผม ปลาขาวก็มาครับผมเอา ต่อกันต่อ ครับมามื้อนี้น้ำโขงลงหลายเลยครับน้ำโขงลงตะก้อนนี่ ติดฟังหม่องผมเหยียบ ย่างพี่ครับอันนี้ลงไปหลาย ครับ คันสามดินแล้วครับผมคันสามดินแล้ว มาแล้วครับมาเบิ่ง เห็นดินนี่ๆครับผมตะกัวเป็นใหญ่ อ่ะไปเบิ่งกันครับผมมีบ่ บ่รู้ว่าจะมีตัวบ่ครับผม โอ้ย บ่มีครับบ่มี ของแล้ว บ่มีครับไปคลองลัก ลักเบ็ดเพิ่นบ่ครับนี่นี่ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดกันครับผม ของอยู่หม่อง ขอต่อเบ็ดครับผมมันลักครับผม อ่ะขออนุญาตปลดกันครับผม ตีไม้แล้วครับผม ดึงออกใครอยู่น้ำมันบ่เลิกครับผมน้ำตื้นละ ปลายเบ็ดคัน นะครับ คันที่สาม หารุ่นกันต่อครับผม ครับคันที่สองเอาแล้วครับผม เอาละคันที่สองเอาไปเบิ่งกันครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว ได้แล้วครับตะบับไปพันอีกคันหนึ่ง โอ้ยทำเป็นพันหนีเลย นี่ครับ ครับ ใส่สวยๆคือเก่าครับผม อ่ะตามกันต่อครับผม ครับ นั่งมาสักพักหนึ่ง ปลาก็ เงียบๆไปครับผม นี่ก็ได้เวลา กลับแล้วครับผมบ่ายโมงครึ่ง ครับ กับบ่มี วีแววว่า ปลาจะไม่อีกเลยครับผม ไปไปเบิ่งปลาเฮาครับผม ว่ามื้อนี้จะได้หลายได้หน่อย นี่ครับค้างไว้นี่ ก็ออกมากับสิบโมงกว่าครับผม สิบโมงกว่าละ ครับตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่ง น้ำลงหลายครับผมเป็นเพราะว่าน้ำ เพิ่นปล่อยน้ำหรือว่าน้ำลงหลาย ก็จะเก็บเบ็ดขึ้นแล้วครับผม อันนี้ครับปลาเฮาวันนี้ครับผมมาเบิ่งผลงาน พอได้กินครับผม ไม่ได้หลาย นี่ครับปลาเฮาวันนี้ เดี๋ยวผมจะเบิ่งครับผม เดี๋ยวขออนุญาตครับผมแป๊บนึง ครับ ปลาเฮามื้อนี้เด้อ เดี๋ยวผมล้างกัน ครับ นี่ครับผมปลาเฮา ปลาบ่บ่หมานปานไหนครับผมมื้อนี้สอง นับให้เบิ่ง สองสี่หกแปด สิบ ได้ปลาสิบโตครับผมมื้อนี้ ปลาย้อนสิบโตปลาขาวปลาขาวได้สองโตครับผม ปลาขาวได้สองโตปลาย้อนสิบโต ครับ อันนี้กับบ่ถือว่า บ่หมานปานใดครับน้ำลงครับผม ครับ น้ำลง น้ำก็อยากแดงเพราะว่าเพิ่นปล่อยน้ำครับผม เพิ่นปล่อยน้ำจากห้วยโมง ครับหมายกันนี่แหละ บรรยากาศครับผมหมาย เป็นไงครับท่านผู้ชม คลิปนี้ ถ้าถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องลุงแอร์บ้านนาด้วยครับเด้อ ครับ คลิปหน้า ไปเบิ่งว่าลุงแอร์จะพาไปเฮ็ดหยังหาหยังอีกครับผมหรือว่าจะลงโขงอีกบ่ ไปหาตีปลากดคัง หรือว่ามาตีปลาย้อนอีกต้องแล้วแต่สถานการณ์ครับผม สำหรับคลิปนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับผม ถึงเวลาละ ครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ